สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ข้อความในใจของคนที่เขามีประเด็นกับคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ ฝากมาบอกกับคุณส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ เพื่อเป็นการเปิดดวงนะคะ เราจะได้จูนพลังงานกันตรงนะคะ กับไพ่ของแม่หมอเนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะริบาราศีตุลธาตุลมเนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำโดดเด่นแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม นะยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำวีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน มานะราศีเมษราศีพิจิก Virgo ราศีกันธาตุดินนะคะ แล้วก็พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม วันที่เกิดนะหรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 7 10 20 17 21 25 4 6 8 12 16 แล้วก็ 22 นะคะ ข้อความจาก คนที่คุณมีประเด็นกับเขา หรือว่าเขามีประเด็นกับคุณนะคะ อย่าลืมกด subscribe เนาะลองดูซิว่าคนที่คุณมีประเด็นกับเขา เขามีประเด็นกับคุณเนี่ยนะคะ เป็นบุคคลชื่อเล่นอักษรย่อว่าอะไร C L O K B เบิร์ดนกนะ G Z C Q U V A และ M นะคะ สามารถกดพอสหยุดที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ตรวจสอบอักษรย่อตรวจสอบลัคนาราศีนะคะ หรือว่าปรับความเร็วที่ ปุ่มนะปรับค่าอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ในหน้าจอเนาะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณนะคะ กับคนที่มีประเด็นนะคะ จะเป็นเรื่องราวแบบไหน เป็นสถานการณ์แบบไหนนะคะ ประเด็นของคุณความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ก่อนที่เขาจะฝากข้อความมาถึงคุณเนาะ เรื่องราวของคุณกับเขานะ คลิปแรนดอมนะเป็นคลิปพลังงานรวมนะอาจจะมีหลาย ๆ พลังงานปะปนอยู่ นะคะ ก็อ่านตามหน้าไพ่ เรื่องราวนะ ความสัมพันธ์ ของคุณกับคนที่มีประเด็นกัน สี่ดาบแน่นิ่งเลยนะคะไม่ไหวติงใดๆนะตอนนี้เวลานี้นะคะทั้ง อาจจะเป็นทั้งตัวคุณหรือว่าตัวเขาก็ได้ที่แบบเหมือน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะนอกจากการส่อง นะการดูพฤติกรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่เงียบๆนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วทำมาหมดแล้วก็ได้ <laughs> หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรเลยแล้วก็ได้ นะได้แต่ส่องได้แต่ดูนะสถานการณ์ ดูพฤติกรรมนะอาจจะเป็นการส่อง โซเชียลนะส่องพฤติกรรมของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ เพราะว่า มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะนะคะมันทำไปหมดแล้วก็ได้หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ เหมือนทำไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า มีระยะทางมีความห่างไกล เพราะว่าอธิบายไปนะก็เสียเวลาเปล่า นะอธิบายไปก็ไม่เข้าใจในเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเกิดเหตุการณ์ เกิดเรื่องราว นะคะเหมือนกับว่าตอนนี้นะมันมีประเด็นของเขาอยู่ต่างหากแหละนะซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณแต่เขาน่าที่จะมีเรื่องดราม่านะปัญหาของเขาเนี่ยแหละซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะคะเหมือนเขาจะต้องไปสะสางไปเคลียร์พลังงานตรงนั้นก่อนนะคะไปสะสางกับคนกลุ่มหนึ่งก่อนที่ทำให้เขารู้สึก สับสนทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจทำให้เขารู้สึกแย่นะไปเคลียร์พลังงานใกล้ตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเรียบร้อย ไอ้ที่มันมีปัญหาข้างๆตัวข้างๆกายเขาเนี่ย เคลียร์เสร็จเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณนะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาคือได้แต่ส่องได้แต่มองกันแล้วก็มองกันเฉยๆนิ่งๆนะคะหรือว่ารอคอยรอโอกาสแค่นั้นเอง ส่วนพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยน่าที่จะเป็นบุคคลสังคมที่อยู่รอบข้างตัวเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาที่เข้าใจเขาผิด เป็นสังคมญาติพี่น้องของเขานะคะที่เหมือนกับว่ากระหน่ำซ้ำเติมเขาเหยียบย่ำเขานะไม่รู้ว่าเกิดมาจาก ผลบาปผลบุญ <laughs> ผลบาปใดๆที่เขาเคยทำกับคุณไว้หรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะแก้ปัญหาคลี่คลายปัญหา นะเรื่องราวที่มันอยู่นะใกล้ๆตัวเขาให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ นะส่วนตัวคุณเนี่ยอยู่ไกลจากเขามากทำอะไรไม่มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะได้แต่ส่องได้แต่มองนะแล้วก็ปล่อยคุณไปก่อน นะคะมันเหมือนกับว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเมื่อเขานะไปเคลียร์ปัญหาอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นพลังงานของ คนที่เคยมีประเด็นกับคุณมีปัญหากับคุณนะคะณตอนนี้เวลานี้ก็มองเป็นในเรื่องของการที่เขา มีประเด็นมีปัญหากับคุณเนี่ยก็คงจะเหมือนกับ ตัวคุณเนี่ยนะคะได้เหมือนกับห่างไกลจากเขาไปแล้วนะคะไม่ได้สนใจเขาแล้วหรือว่าเหมือน ไม่ได้อยู่ใกล้ให้เขากลั่นแกล้งแล้วนะคะแล้วผลบาปนะที่เขาทำกับคุณก็คงจะเหมือนกับตามทันเขาแล้วแหละ นะมาดูกันสิว่า ข้อความในใจที่เขา คนที่มีประเด็นกับคุณอยากจะฝากมาบอกกับคุณอะนะคะจะเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ นะกับคุณเนี่ยเอาไว้ก่อนเลยนะขอไปสะสางบุคคลใกล้ตัวก่อนขอไปคลี่คลายไปแก้ตัวแก้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นใกล้ๆตัวเขาบอกว่า คุณน่ะนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วสินะ เขารู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกผิด รู้สึกแย่ นะคะกับการที่แบบ เข้าใจคุณผิด แล้วก็มีการที่เหมือนไปพูดไปบอกนะคะเล่าเรื่องราวที่ทำให้คุณ เก็บตัวทำให้คุณเครียดนะ ที่มันเกิดปัญหากับคุณเนี่ยนะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณที่มาจากเขาเนี่ย ที่เขาทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยเขาอยากจะขอโทษคุณ เขาเนี่ยเป็นคนผิดเองแหละที่นะกลั่นแกล้งคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะแล้วก็ไปพูดไปเล่า ให้คุณเสียหายหายนะคะเหมือนเขาอยากจะขอโทษเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาทำให้คุณเหมือนเก็บตัวนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีความสุขนะแล้วก็เหมือนอยากจะเหมือนอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะเหมือนจะปลีกวิเวกเหมือนอยากจะหลบหน้าผู้คนนะเป็นเพราะเขาคนเดียวที่ทำให้คุณเหมือนกับรู้สึกแย่นะเขาอยากจะขอโทษคุณเนี่ย The Strength นะรูปคอ สิงโตเนี่ยประมาณที่ว่าคือเขาไปเป็นคนทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงเองแหละเขาอยากจะขอโทษนะและตอนนี้เวลานี้ นะเขาเหมือนกับว่า เหมือนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ได้เชื่อฟังเขาหรอกนะไม่ได้สนใจคำพูดไม่ได้สนใจในสิ่งที่เขาเหมือนใส่ร้ายป้ายสีคุณเลยนะคะ และเขาก็บอกว่า เขาอะ เปรียบเทียบนะ ชีวิตของคุณชีวิตของเขานะคะ มาตลอดเวลาเหมือนอยากจะแข่งขันกับคุณมาตลอดเวลานะคะแต่เขาไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้เลย คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างคุณเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีชื่อเสียงคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ในขณะที่เขาเนี่ยเหมือนกับ มีความแตกต่างจากคุณมากอะนะเขาพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจ นะโดยการที่เหมือนกับทำตัวน่าสงสาร นะพูดให้คนอื่นสงสารเขาแต่ไม่มีใครสงสารเขา และเขาก็พยายามจะพูด ทำให้คนอื่นเข้าใจคุณผิดแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจ คุณผิดเลยสักคนมีแต่คนรักคุณนะคะเขาบอกงี้เลยอะนะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาพยายามที่จะกลั่นแกล้งคุณนะคะน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เหมือน เป็นคนที่นินทาคุณลับหลังทำอะไรที่ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคนคนนี้นะเป็นเพื่อนร่วมงาน นะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่า เขารู้แหละ นะว่าคุณน่ะต้องรู้แน่ๆว่าเขาไม่ชอบคุณนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยรู้จริงๆอ่ะคุณรู้ว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง คุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบ สร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาแล้วก็นะเกลียดชังคุณไม่ชอบคุณอิจฉาคุณอ่ะเขารู้แหละนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ คนอื่น เข้าใจคุณผิดนะคะประมาณที่แบบว่าคือ ตั้งแต่แรกเลยอาจจะมีการที่พูดหรือว่าทำนะเกี่ยวกับคุณเนี่ยประมาณที่แบบบอกว่าคุณเนี่ยไม่ชอบเขา คุณอะเกลียดขี้หน้าเขาอะไรเงี้ยคือคนคนนี้คือแบบทำตัวเหมือนประมาณที่แบบการที่คุณ ทำตัวแบบนี้หรือว่ามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเขาสังเกตนะว่าคุณอะไม่ชอบเขาแน่ๆเลยนะด้วยการที่คุณอาจจะเมินเฉยใส่เขาคุณไม่คุยกับเขาหรือว่าคุณ พยายามที่จะทำตัวโดดเด่นกว่าเขานะคะแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้เกี่ยวข้องเลยคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำนะคุณเหมือนกับโฟกัสที่ตัวเอง นะแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไง นะคะจะเหมือนกับมีชื่อเสียงหรือว่าจะ ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงยังไงนะตัวคุณไม่ได้สนใจเลยแต่เขาไปพูดว่าคุณเนี่ยนะเหมือนอิจฉาเขา เหมือนอยากจะให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยประมาณนี้ชอบแข่งขันกันนะชอบพูดแบบข่มนะคะชอบพูดดูถูกเหยียดหยามแบบคิดว่าตัวเองมีชื่อเสียงมีความสำเร็จแล้วนะคะทำตัวเหมือนหยิ่งอะไรเงี้ยเขาก็พูดไป นะแล้วเขาก็บอกว่าคุณเนี่ย รวยนะเก่ง มีความรู้มีความสามารถคือจะพูดอะไรใครก็เชื่อไปหมดอ่ะประมาณนี้นะคะจะทำอะไรจะพูดอะไรใครก็เชื่อไปหมด นะคะส่วนตัวเขาสิไม่มีใครเชื่อเขาเลย นะแล้วก็เหมือนกับว่า เขาทำตัวเหมือนน่าสงสารมากๆทำตัวเหมือนเป็นคนที่ เรียกว่าโดนคุณกลั่นแกล้งนะแต่ที่ไหนได้เขาเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบเริ่มต้นก่อน นะเริ่มต้นที่จะแบบทำให้ คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็พูดนะคะแซะกันแน่กันแหน่ให้คุณโกรธให้คุณโมโหนะแล้วก็ประมาณที่แบบหาเรื่องคุณน่ะนะคะเป็นพลังงานของบุคคลรอบข้างนะเพื่อนร่วมงาน นะซึ่งเขาเหมือนมีอายุมากกว่าคุณ แล้วเขาก็เหมือนกับกลั่นแกล้งคุณด้วยคำพูดต่างๆนานานะคะยุแย่นะแซะให้คุณโกรธให้คุณโมโหนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าทำพฤติกรรมนะคะที่มันแย่ๆออกไป นะแล้วทำให้คนอื่นมองคุณ เสียหายหาย ทั้งที่แบบตัวคุณไม่เคยที่จะมีเรื่องมีราวกับใครเลยอะนะคะแต่อยู่ดีๆคนคนนี้คือเหมือนกับมีความหมั่นไส้ในตัวคุณนะคะก็เลยพยายามที่จะยุแหย่ ทำให้คุณโมโหโกรธเขานะคะแล้วก็แสดงพฤติกรรมไม่น่ารักออกไป โมโหออกไปประมาณนี้นะคะแล้วทุกคนก็เห็นแล้วทุกคนเชื่อไหมเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยเหมือนรับรู้รับฟังนะเหมือนจะ รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยนะมีด้านลบมีพลังงานลบนะอะไรบางอย่างทุกคนรู้สึกเหมือนกับเรียกว่า มีการปรึกษาหารือกันหรือว่ามีการพูดถึงคุณด้วยนะคะในทางเสียหายว่าเป็นไปได้เหรอ ว่าคุณจะมีนิสัยแบบนี้นะคะเขาก็มีการปรึกษาพูดคุยกันจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะเป็นคนนิสัยดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่เหมือนกับว่าอยู่ดีๆนะคุณก็เหมือนโมโหเหมือนโกรธอะไรบางอย่างเนี่ยนะจริงๆแล้วคือคุณเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจกับคนอื่นนะเป็นคนนิสัยดีเป็นคนนิสัยน่ารักนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยเหลือคนอื่นตลอดเลยไม่น่าที่จะมีนิสัยด้านลบแบบนี้เลยหรือว่าเรามองผิดไปอะไรเงี้ยเขาก็พูดถึงคุณประมาณเนี้ยว่าอยู่ดีๆคุณถึงโมโหโกรธนะคะเหมือนเป็นเหมือนที่คนที่เขามีประเด็นกับคุณพูดอะนะคะแล้วทุกคนนะตกลงกันว่ายังไง เขาบอกว่าทุกคนอะเหมือนกับว่า ไม่เชื่อนะในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะเหมือนกับทุกคนมีความที่แบบเฮ้ยฉันไม่เชื่อทุกคนต่างก็พูดนะถึงคุณว่าคุณไม่น่าจะทำแบบนี้หรอกพฤติกรรมของคุณไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะแต่ก็มีบางคนที่แบบหรือว่าเรามองเขาผิดไป นะมองพฤติกรรมของคุณผิดไปประมาณนี้มันมีคนพูดถึงนะคะแล้วมันก็มีคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อ นะจริงๆแล้วนะไอ้คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยมันเป็นคนที่แบบ นิสัยแย่นะคะนิสัยแย่คือขี้โมโหหรือว่า ชอบโกรธชอบโมโหชอบใส่อารมณ์พฤติกรรมที่แย่ที่แบบคนอื่นก็ เห็นพร้อมต้องกันว่าเอ้ยคนนี้เป็นแบบนี้จริงๆว่ะนะคะแล้วอยู่ดีๆนะคะก็มามีปัญหากับคุณเนี่ยแสดงว่ามีอคติ มีประเด็นกับคุณมีเรื่องราวอะไรกับคุณแน่ๆนะแล้วทำให้เขาโกรธเกลียดคุณก็เลยไปพูดใส่ร้ายคุณประมาณนี้นะทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่า คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยมันไม่ชอบคุณ นะคะมันชอบใส่ร้ายคุณนะคะ แล้ว ทุกคนก็เลยนะคะเหมือนประมาณที่พยายามที่จะค้นหาความจริง นะอยากรู้ความจริงว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นยังไงนะคะทุกคนก็สังเกตหรือว่าพูดต่อๆกันนะประมาณที่แบบเฮ้ยคุณไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นะจริงๆแล้วคุณเป็นคนนิสัยดีเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่ มีศีลธรรมนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับคิดดีพูดดีทำดีมาตลอดอ่ะประสบความสำเร็จคนดีที่ไหนอ่ะนะจะได้รับคำยกย่อง คำสรรเสริญขนาดนี้ เขาก็พูดถึงคุณอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคนที่มีประเด็นกับคุณนะก็เลยเหมือนกับอยากจะฝากมาบอกกับคุณนะคะการที่เขา สร้างเรื่องสร้างราวนะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนี่ยเขาเหมือนกับว่ารู้สึกสำนึกผิดณตอนนี้เวลานี้เขาไม่กล้าทำอะไรกับคุณแล้วเพราะว่าทุกคน รู้ความจริงหมดแล้วนะทุกคนตัดสิน เขาหมดแล้วว่าคนคนนี้ที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยนะที่สร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ย เหมือนกับ ทุกคนนะคะเข้าใจเห็นพ้องต้องกันว่านะคนที่มีประเด็นกับคุณ นะน่าที่จะเหมือนกับไม่ชอบคุณนั่นแหละถึงได้ใส่ร้ายป้ายสีคุณแต่นะ คนส่วนใหญ่นะเพื่อนนะในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่ จะไม่เชื่อเขาคนนี้นะคะ ก็เลยเป็นข้อความที่คนที่มีประเด็นกับคุณอยากจะฝากมาขอโทษคุณว่าเขา นะคะเหมือนกับ ได้รับ เวรกรรมตรงนี้แล้วนะผลกรรมนะผลกรรมที่เขาทำกับคุณไว้มากมายอ่ะนะคะเขาได้รับมันหมดแล้วแล้วก็ทุกคนนะคะก็เกลียดชังเขาไม่ให้เขารวมกลุ่มด้วยนะคะไม่สนใจเขาอีกแล้วตอนนี้เขาอยู่ตัวคนเดียว นะทุกคนตัดสินเขา นะว่าเหมือนกับว่าคือพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนิสัยไม่ดีนะคะทุกคนเหมือนเข้าใจตัวคุณอะนะคะ แล้วก็เหมือนเข้าข้างคุณหมดนะคะคนที่มีประเด็นก็เลยอยากจะขอโทษขออภัยคุณขอให้คุณยกโทษให้เขาแล้วก็นะ ประมาณที่แบบเหมือน อโหสิกรรมให้เขานะคะเขาจะได้หมดเวรหมดกรรมนะเพื่อนๆจะได้เหมือนกับว่า ให้อภัยเขาแล้วก็เหมือนกับไม่โกรธไม่เกลียดเขาประมาณนี้นะคะนี่คือข้อความจากคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะน่าจะเป็นการที่เขาคนนี้นะใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าทำนิสัยแย่ๆกับคุณสุดท้ายแล้วพฤติกรรมจริงๆของเขาก็คือแบบเขาเป็นคนชอบข่มหรือว่าเป็นคนที่อิจฉานะคะใส่ร้ายคนอื่นหรือว่าคนที่แบบดีกว่าเขาเด่นกว่าเขาเนี่ยคือเขาไม่ชอบเนี่ยมันเป็นนิสัยด้านมืดของเขาอะนะคะที่เขา มันเป็นพฤติกรรมที่ เขาทำจนชินอะนะคะจนทำให้ เหมือนกับ สร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายป้ายสีคุณแต่สุดท้ายแล้วนะไม่มีใครเชื่อเขาเลยนะมาดูซิว่า ไพ่อยากบอกอะไร สำหรับใครที่เจอแบบบุคคลเพื่อนร่วมงาน นะสังคมนะที่เขา ใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคุณไม่ต้องเสียใจหรอก เพราะว่าการที่คุณเหมือนกับพยายามที่จะ ไม่สนใจไม่ใส่ใจแล้วก็ใช้ชีวิต นะในพื้นที่ของคุณนะอยู่ในสิ่งที่คุณโฟกัสนะในสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจคำพูดคำกล่าวขานคำนินทาของใครเลยนะเราต้องยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสุดท้ายแล้วทุกคนจะได้เห็นจะได้เข้าใจนะคะระยะเวลามันผ่านไปเดี๋ยวความจริงมันก็ปรากฏนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็เหมือนกับว่ามารู้ความจริงแล้วก็นะ เชื่อในสิ่งที่คุณทำเชื่อในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เพราะว่า ใครที่ทำความดีไว้นะคะ ความดีก็ต้องคุ้มครองดูแลนะคนคนนั้นอยู่แล้วนะ The Sun เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับไม่ว่าจะนะโดนใส่ร้ายป้ายสียังไง นะโดนเหมือนกับคนเลวคนนิสัยไม่ดีนะ พูดนะใส่ร้ายป้ายสีลับหลังยังไงนะสุดท้ายแล้วความจริงมันก็ปรากฏนะคะ เหมือนเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ผีบ้านผีเรือนคุ้มครอง เจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองอะไรเงี้ยนะไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีที่คุณทำเนาะ ก็ นี่คือเป็นข้อความจาก คนที่เขามีประเด็นกับคุณนะเขาอยากจะขอโทษแล้วก็อยากจะขอให้คุณให้อภัยกับเขาเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ